สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โหนกระแสแต่เช้า ตีแผ่กระแสที่แรงที่สุดในสังคม กับหนุ่มกรรชัย พระมหาสมปอง ตาลปุตโตและสงกรานต์ อัจฉริยะทรัพย์ ในประเด็นนางสาวิตรีวงศรีชา พร้อมนายอนามัยวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ และนายนรินทร์หลาโพ น้าชายของน้องชมพู่ เดินทางมายังช่องสาม นำหลักฐานมาร้องทนายสงกรานต์ อัจฉริยะทรัพย์ กรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ไม่หวังดีกล่าวหาว่าพ่อกับแม่และน้าแต่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่ โดยนางสาวิตรีเปิดเผยว่าหลังจากพบศพของน้องชมพู่เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จนกระทั่งตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดเดือนแล้ว ครอบครัวเองยังคงเสียใจและอยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายฆ่าลูกของตนเอง มีทั้งการต่อว่าในเฟซบุ๊กส่วนตัวของตน รวมถึงไลฟ์สดผ่าน YouTube กล่าวหาว่าตนและสามีเป็นคนร้าย ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากทำให้เสียสุขภาพจิตแล้ว ยังกระทบต่ออาชีพที่ต้องไลฟ์ขายของผ่านเฟซบุ๊ก ซึ่งมีผู้เข้าใจผิดว่าตนเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ ลูกสาวแท้ๆของตัวเองซึ่งได้มีการรวบรวมคอมเมนต์ที่กล่าวหาตน และหลักฐานต่างๆ ดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ด่า ยูทูบเบอร์ที่ไลฟ์สด ใส่ร้าย และคนที่เข้ามาด่าในเฟซบุ๊กของตน โดยไม่ขอยอมความเด็ดขาด ล่าสุด พ่อกับแม่น้องชมพู่เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม ซึ่งรับเรื่องร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท ทั้งนี้พ่อแม่น้องชมพู่ได้เข้าแจ้งความกับคนที่กล่าวหาว่าฆ่าน้องชมพู่ ลูกสาวของตนเอง จนทำให้เสียสุขภาพจิต ส่วนทางฝั่งช่อง YouTube ของเชฟยันมาแล้ว ได้มีการลงคลิปของหมอโอ ที่ได้มีการพูดเต็มปากว่า พ่อแม่ของน้องชมพู่นั้นเป็นคนฆ่าลูก ทางเชฟยันก็ได้เอามาลง และก็มีการเม้นใต้คลิปด้วยว่า ที่ผมได้ทำคลิปนี้ลง เพราะอยากให้แม่น้องชมพู่ฟ้องร้อง เพื่อเป็นแบบอย่างให้สังคมรับรู้ ถ้าหากเรื่องราวไม่เป็นความจริง อย่าได้กล่าวหากัน ผมจะไม่ลบคลิปนี้เด็ดขาด จนกว่าศาลจะบอกให้ผมลบ ขอบคุณที่ห่วงใยนะครับ รัก เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิม แต่ไม่แสดงออก ส่วนทางด้านเพจดังนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีสองเพจดัง ที่ดูเหมือนว่า ดูแล้วจะไม่ยอมปล่อย ได้ขุดงัดแฉลุงพลกับป้าแตน โดยเพจดังเพจนี้ได้มีการงัดอีกรอบ นะคะ โดยบอกว่า ว่าไงคะ พญานาคนาคาชิบหาย วายวอด ดลบันดาลให้กลับไปอยู่สภาพเดิมอีกรอบ เหิมเกริม โอ้อวด หยิ่งจองหอง วัวลืมตีน สันดานเดิมออกตบตาคน ร้องไห้เก่ง บังอาจนั่งหลังพญานาค เป็นไงล่ะ เริ่มจะตกมาตายหาละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองแต่คนดี จิตใจต้องสะอาดและบริสุทธิ์เท่านั้น ไอ้ที่พวกแอบแสดงละครน่ะ เทพเทวดา เทวานาคา ท่านไม่ช่วยหรอกนะ แถมนิสัยเป็นกิ้งก่าได้ทอง แล้วยิ่งหนัก สักวันคงจะเหลือแค่ตัว เพจด่าคนข้างบ้านนะ พวกแกแต่ก่อนเคยมีคนสงสัยใช่หรือไม่ ว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นลูกลุงคนนี้หรือเปล่า เห็นร้องไห้จะเป็นจะตายแทน ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ข่าวมาว่าเคยไปกรีดยางพารากับแม่เจ้าหนูน้อย จนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง กันสองต่อสองว่ะ ส่วนคนเป็นเมียตาลุง ก็รู้นะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ปิดปากเงียบ หยุดเล่นไฮโลบ้างนะ ป้าข้างบ้าน เงินทองของคนมาให้ ถ้าไม่มีหมอปลากับพี่น้ำฟ้า ก็ไม่มีหมาญาติโกโหติกาคนไหน ออกมาปกป้อง ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีวันนี้ และนางนกยุงอะไรนั้น ตอนนั้นมันยังไม่เกิด ทีใช่ป่ะ ตอนลุงจนติดรากหญ้าน่ะ อีนี่ไปอยู่ไหน มาดิ้นตายในเพจเถอะ รำถวายองค์พญานาคก่อน แล้วแม่นกแก้วหลานสาว ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน แล้วพวกญาติญาติไปไหน คนลืมบุญคุณคน ไม่มีวันเจริญหรอก เชื่อดิ เมื่อก่อนหน้าเหี่ยวหนังตาตก ยังจำได้ป่ะ ตอนนี้รวยเอาเงินไปฉีดหน้า ยิ้มแทบไม่ได้อ่ะ ย้อนกลับไปดูสภาพเดิมบ้างนะจ๊ะ จะได้สำนึกบุญคุณคนบ้าง ส่วนภาพนี้ยังจำติดตาถ้าไม่มีหมอปลา หมาก็ยังเมิน ป้าป้า จำภาพเดิมได้ไหม ตอนนี้หน้าตึงยันใบหูเลยนะ ป้าน่ะ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เสื้อยืดตัวนี้กับกางเกงตัวนี้คงจะเอาไปเผาแล้วมั้งกูว่า เมื่อก่อนออกข่าวใหม่ๆ กูเห็นใส่ตลอด สำเนียกเงาหัวตัวเองด้วย ฮ่าฮ่า หมาขี้เรือนคิดว่าตัวเองดัง อายแทนจริงๆ เสื้อทีมฟุตบอลสเปน ทีมโปรดของเรานี่หว่า ตอนนี้คงกลับมาใส่ไม่เป็นแล้ว หรือจะให้กูลงรูปนี้ดี สภาพหมดอะไรตายอยากอ่ะ ฮ่าฮ่า เลอค่ามากเลยค่ะ รูปนี้ขอบอกโดนโดน จุกจุกจ้า อีแอดมึงเอาองค์ราณีกูมาลงทำไม รูปนี้หน้าผากคล้ายๆบักตอสองร้อยนะแอด ขึ้นได้ก็ลงได้ ถ้าใช้ชีวิตไม่เป็น โหเฮงคนรวยตัวนี้ ตอนนี้รวยแล้ว นี่ล่ะ เปรตสัมภเวสี ลืมผู้มีพระคุณชีวิต มีแต่ตกต่ำ ดิ่งลงเหว ต่อด้วยนรกฮ่าฮ่า ว่าให้สิ้นชื่อเลยมึง บ้าบอเลยนะพวกมึง หนูสองร้อย เขียวห้าพัน ดาราแปดแสน เลิศมาก ตอนนี้สภาพบ้านจะปลิวไม่ปลิวแล ห้องขี้ยังใช้ผ้าปิดกัน แล้วอีหลานนรก มันมุดหัวไปอยู่ไหนล่ะ พอมีเงินหลานโผล่เลย กูงง เดี๋ยวก็จะเป็นดาราแล้วออกงานบ่อยๆ มีหน้าหลานคนที่ว่าให้ไหมคะ ฉันมีเงินแล้ว ฉันไม่แคร์ฮ่าฮ่า หยอกหยอก ลืมหมดแล้วเสื้อผ้าเก่าๆที่เคยใส่ฮ่าฮ่า ตอนนี้กำลังอยู่ในลังคะแอด เล็กอยู่ ตอนนี้บินได้แล้ว แล้วไอ้ที่นั่งหน้าตาระหอย ยันหำน่ะ ไปไหนแล้ว เออภาพนี้หล่อจ้า ไหนใครอยากเป็นแตนมาตรงนี้ มาให้กูแลหน้าหิดที ใครอาจจำไม่ได้ ไม่อยากเป็นป้าแตน ไม่อยากเป็นป้าแตนฮ่าฮ่า เผื่อมึงจำภาพเดิมๆไม่ได้ กูเลยงัดรูปเก่าๆมาให้ดูนะ สภาพโกนผมยันคิ้วน่ะ ยังจำได้บ่นอ กูจำได้หมดเพราะคดีนี้กูส่องทุกวันทุกเพจเสือกทุกเพจด้วยแหละ เมื่อก่อนกูไม่เห็นมีหมาสักตัวกล้าเอาที่ดกที่ดินมากล้าออกหน้าค้ำประกันหากโดนจับขนาดหมายังหลบตอนนี้ญาติแม่งโผล่มาทีละสองคนยันอีนกเปรต love แอดมากค่ะน่าจะเอานกแก้วไปเล่น เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ใช่ใช่ตอนนี้นกแฉกนกกาเวามาจากไหนก็ไม่รู้สำคัญมากซะเหลือเกินขยะถ้าเอามารีไซเคิลไม่ได้แล้วก็ช่วยดันให้มันกลับไปเป็นขยะเหมือนเดิมเหอะว่ะ เออเฮ้ยเอารูปนี้ไปขยายติดฝาบ้านจะได้เตือนสติ อย่าเหลิงดังได้ก็ดับได้คดียังไม่ทันจบถีบหัวคนที่คอยช่วยเหลือออกทีละคนถึงคดีจบก็ไม่สมควรทำแบบนี้กับคนที่คอยช่วยเหลือในตอนที่ลำบากคำว่าขอโทษใช้ได้แต่อย่าบ่อยเกินไป มันจะหมดความน่าเชื่อถือ จะให้เชื่อสนิทใจเหมือนก่อนคงเป็นไปไม่ได้แล้วเสียแรงที่ติดตามมาตลอด ต่อไปมึงไม่ต้องมาบีบน้ำตาแก้ตัวอะไรอีกแล้วคนไทยเขาสงสารคนจนถูกดูถูกรังแกแต่เขาเกลียดไม่ชอบคนที่ไม่มีสัจจะเนรคุณ สันดานหมาถึงจะเอามาขัดเกลามันก็หมา ก็เป็นหมาอยู่วันยังค่ำนั่นแหละเมื่อก่อนนะเคยรักไม่ว่าใครจะมาด่ามาว่าเราก็ปกป้องด่าแทนหมดตอนนี้เกลียดขี้หน้า มันบ่นึกถึงวันแรกที่หมอปลายื่นมือเข้ามาช่วยมันคิดว่ามันรวยมันดังแล้ว มันไม่แคร์ความรู้สึกใครแล้ว เออจริงว่ะเผื่อมันจะมีสำนึกได้มามั่ง เห็นแล้วหมดอารมณ์อีดอก ใช่ค่ะเดินตามสามีไลฟ์สดตลอดแถมเดี๋ยวนี้เอาเด็กๆมาแล้วด้วย เริ่มจะไม่ชอบแล้วจ้า ละครโรงใหญ่ ดูกันไปมีอีกเยอะแยะหลายคนหลายกรรมต่างวาระจ้า ถอยละมือไม้แข็งไร้ความรู้ เวลาไปบ้านเขาต้อนรับอย่างดีขอโทษด้วยสำนึกมีเปล่า บอกให้ดาราใหญ่ไปดูพี่อ้ำหน่อยเขาดังแค่ไหนเขาก็ไม่เคยยิงไม่ถือตัวนะคะ จริงค่ะสุดท้ายก็วัวลืมตีนค่ะ